มือณรงค์น้อยเกียรติบัณฑิตขวามือขุนพลน้อยเกียรติสุริยาพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ พบกันเมื่อสิบแปดปีที่แล้วครับวันนั้นณรงค์น้อยอายุสิบเก้าปีนะครับขุนพลน้อยยี่สิบสามปัจจุบันณรงค์น้อยสามสิบเจ็ดขุนพลน้อยสี่สิบเอ็ดครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น มวยยุคนั้นนี่เขายืนกาดกันใกล้ๆเลยนะครับเรียกว่าอาวุธออกมาในเห็นกันหมดดูครับยืนมาใกล้จริงๆ แม่ยืนดูครับวางแข้งไปทิ้งนิ่มๆณรงค์น้อยนี่แชมเปี้ยนเข็มขัดสองเส้นครับ ขุนพลน้อยเข็มขัดหนึ่งเส้น พบกันตอนนั้นก็รุ่งโรจน์สุดขีดด้วยกันทั้งคู่ วางแข้งทีดึงมาวางสวยครับ ขุนพลน้อยนี่มา ชนะพุทธผาดน้อยถึงสองไฟนะครับ แล้วก็ปะทะกับยอดมวยแห่งยุคมาแล้วทั้งสิ้นครับไม่ว่าเป็นวิชาน้อยวิชิต บัณฑิตนรสิงห์เริงศักดิ์ จ็อกกี้สิทธิ์กันภัยเอาแล้วครับ ขุนพลน้อยนี่มวยปัตตานีนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ในสนามมวยครับ ก็ยังเรียกว่า รักการเล่นได้เสียอยู่ ส่วนณรงค์น้อยคนทางซ้ายมือครับวางแข้งทีหนึ่ง เดี๋ยวนี้นี่เป็นอภิมหาเศรษฐีเลยนะครับมีเงินนี่น่าจะเกินร้อยล้านแล้วตอนนี้ เจ้าของแฟลตให้เช่าสี่ชั้นสี่สิบแปดห้อง มีโรงงานตัดเสื้อโหล โอ้ยมีสารพัดครับกรรมการวิชัยศรีจำบัดก็เมื่อสักครู่นี้ยังหนุ่มอยู่นะครับปัจจุบันนี้เป็น หัวหน้ากรรมการของเวทีราชดำเนิน หมดยกที่สอง วางแข้งมาแน่นดีเหลือเกินครับแข้งซ้ายดอกนี้ ฉายาของณรงค์น้อยเกียรติบัณฑิตก็คือไอ้เสือยิ้มยากหรือว่ายอดมวยอโยธยานะครับ เป็นมวยจากอยุธยาครับเดินเข้าหาแล้วครับณรงค์น้อย ขุนพลน้อยก็พลิ้วเหลือเกินครับ เห็นรูปร่างของขุนพลน้อยในไฟนี้แล้วก็คาดไม่ถึงครับว่าปัจจุบันนี้นี่แหมรูปร่างเขาจะใหญ่โตโมโหลานเหลือเกินครับใหญ่กว่าไม้ไทสั้นอีกครับ ถึงยกสามนี่เริ่มจะดุเดือดเข้มข้นขึ้นแล้วครับณรงค์น้อยนี่เดินตลอดครับไม่มียิ้มครับ ขุนพลน้อยนั่นมา เรื่องฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงครับแพรวๆอ้าวแล้วครับโดนแข้งขวาทีหนึ่ง ชกนั้นยิ้มนิ่ง บวกแข้งกับหมัด เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจนี่เชื่อถือได้โดยกันทั้งคู่แล้วก็แหมอาวุธทุกอย่างครบจริงๆกรรมการบนเวทีที่เดินวนอยู่นั่นกรรมการสุรินทร์สุภสมุทรนะครับ อดีตผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดน้อยในแล้วก็ เพิ่งเสียชีวิตเมื่อปลายปีที่แล้วครับถูกฆาตกรรมในรถเบนซ์แล้วก็ จุดไฟเผาซะด้วยนะครับเพื่อจะพรางคดีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ฆ่าก็โดนจับได้ฆ่าเพื่อปล้นทรัพย์ครับสร้อยกับพระ เครื่องซึ่งว่ากันว่าราคาแพงแต่หลังจากเอาไป ขายแล้วปรากฏว่าเป็นพระปลอมซะอีก เดินเข้าไปหาครับ วางแข้ง วางแข้ง ดูณรงค์น้อยครับไม่มียิ้มครับ เดินมา สมัยที่เขารุ่งโรจน์สิบขีดนี่มาเจอกับวิชาน้อยนี่ ชกกันทีไรนี่เวทีแทบแตกทุกครั้งครับเป็นมวยถูกคู่เหลือเกิน นี่ก็ถือว่าเป็นการพบของมวยถูกคู่ดูผู้ชมครับแน่นขนาดทุกอัฒจันทร์เลยครับ กรรมการสุรินทร์แยกออกมา ณรงค์น้อยเดินครับ เดินตลอดหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆปล้ำแทงเดินแทงวางแข้งแทง มวยอย่าง ขุนพลน้อยนี่ไม่ได้หนีน่าเกลียดครับหนีช้าๆแล้วมีโต้มีรุกด้วยนะครับ แต่ว่าแหมชกกับณรงค์น้อยนี่รุกลำบากเพราะว่าณรงค์น้อยนี่ถอยไม่เป็น ดูครับกาดนิ่งๆครับป้องกันนิ่งๆไม่ตกอกตกใจเลยครับขุนพลน้อย รูปร่างสวยด้วยครับวางแข้งไม่โดนก็โดนสิครับแบบนี้ โยนฟันยางทิ้งแล้วครับณรงค์น้อยไม่เอาแล้ว วางแข้ง เททิ้งไม่ไม่ได้ครับแทงหน้าขาเรื่องเข่านี่ขอให้บอกครับขุนพลน้อยเอาแล้วครับงัดแขนขึ้นมาแล้วเป็นการงัดแบบสมัยใหม่นะครับ ขุนพลน้อยนี่ตีหน้าขาเก่งด้วยนะครับ หมดยกพอดี ดูภาพช้าครับ ดูพลิ้วครับยกบังสวยงามครับแต่ว่าเตะหลุดโดนครับฟรีคิก เมื่อเห็นรูปร่างของขุนพลน้อยไฟนี้แล้วนึกไม่ถึงครับ ปัจจุบันนี้น้ำหนักจะเกินร้อยเข้าไปแล้ว อ้วนมากครับ ดูแล้วนี่บอกใครนี่ถ้าใครไม่รู้จักแล้วไม่มีวันเชื่อครับว่านี่คือยอดมวยเมื่อสิบแปดปีสิบเก้าปีที่แล้วยกที่สี่ครับ ดูก็คู่ขี้ครับณรงค์น้อยเดินเหมือนเดิมครับ ไอเสือยิ้มยาก วางแข้ง เอาละครับ อาวุธนี่ทันกันมีทุกอย่างด้วยนะครับซ้ายขวานี่เท่ากันเลยนะครับ ณรงค์น้อยนี่มวยเรียกว่า ยอดขวัญใจของโกหงนะครับเทรนเนอร์เขาทรายครับเป็นเทรนเนอร์ของณรงค์น้อยโอ้ยกินเปล่าแทงหน้าขาดูครับแทงหน้าขาแทงหน้าท้องเรียกว่าเข่าดีจริงๆครับขุนพลน้อยและไม่ใช่มวยเข่าอาชีพนะครับเป็นมวยครบทุกอย่างแต่ว่าเข่าดี วางแข้ง ขุนพลน้อยก็เป็นมวยเรียกว่ายอดขมองอิ่มของเดวิดกุยสมสิทธิ์เราเจริญพร ทั้งสองคนนี้ก็ยังอยู่ในวงการมวยอย่างผู้ยิ่งใหญ่เลยว่าอยู่ยงคงกระพันว่ากันอย่างนั้น วางแข้งแรงเหลือเกินครับ วางแข้งคืน ดูมวยโบราณนะครับซ้ายขวานี่เท่ากันเลยนะครับ ดูครับณรงค์น้อยเตะซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับ ขุนพลน้อยก็เหมือนกันดูครับซ้ายขวานี่เท่ากันจริงๆเท้าหน้าเท้าหลังนี่โอ้โหบวกกันแล้วดูครับอือ มวยคู่นี้ถึงอาวุธครับ แทง เป็นมวยเข่าที่เข่าได้ธรรมชาติเลยนะครับแทงหน้าขาแทงล่างแทงบนดูครับขุนพลน้อยนี่ซอยได้ตลอด แทงเรียกว่าไล่มาตั้งแต่หน้าขาจนถึงยอดอกเลยทีเดียว เข่าได้เป็นธรรมชาติด้วยครับเหมือนเครื่องจักร แล้วเสร็จแล้วนี่ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพด้วยนะครับเป็นมวยครบเครื่องทุกอย่าง ยันเอาไว้ วางแข้งคืนแหมไม่ถนัด เอาแล้วครับคืนมาได้ กรรมการสุรินทร์กดสะโพกแยกออกมา วางแข้งแลกกับหมัด ณรงค์น้อยคนผมยาวนะครับดังมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ ชกกับหนองคายจิตติเริงศักดิ์จ็อกกี้เผด็จศึก ขุดผาดน้อยดีเซลน้อยเก่งกาจ ปะทะมาเรียกว่า ยอดมวยดังในยุคนั้นทุกคน ล้วนแต่ ต้องเจอกับณรงค์น้อยทั้งสิ้นครับเพราะว่าถือว่า เป็นยอดมวยในพิกัดนี้แห่งยุคนั้นเลยนะครับ แต่เป็นมวยที่ผู้ชมเชื่อถือครับไม่เคยล้มมวย และสุดท้ายเมื่อเลิกชกแล้วนะครับด้วยความอุตสาหะวิริยะและก็ซื่อสัตย์ครับ ณรงค์น้อยเกียรติบัณฑิตครับคนผมยาวเนี่ยครับ ร่ำรวยเหลือเกินครับในการยอดมวยเพียรพยายามที่จะไปทำสารคดีชีวิตแกก็เหนียมอายครับปกปิดไม่อยากเป็นข่าวภาษาฝรั่งเรียกว่า low profile ครับ หมดยกที่สี่เรียกว่าทำตัวให้ติดดินไม่อยาก ฟู่ฟ้า แล้วจริงๆแล้วแหมรวยมากวันนี้ วางแข้ง เป็นมวยแข็งๆครับแล้วก็บางคนบอกแหมเป็นมวยดื้อคือคู่ต่อสู้นี่มาเตะผมจะเตะตอบคุณคู่ต่อสู้บัดหนักผมจะบวกหมัดด้วย นี่คือณรงค์น้อยเกียรติบัณฑิต ยกสุดท้ายครับ มวยวันนั้นก็คู่รองนะครับแสงศักดากิติเกษมชนะน็อกชาญศักดิ์สิงห์วัฒนายกหนึ่งประกรณ์สอนรามชนะคะแนนยอดศักดิ์สิทธิ์หลักเมือง กิ่งชัยสิทธิภูลชัยชนะคะแนนรณชัยศูนย์กีฬาหนองกี่ ยกสุดท้ายครับ ขุนพลน้อยเดินบ้างเหมือนกัน อยากขยับยกบังเอาไว้คืนแข้งแม่มวยคนนี้นี่ดูแล้วนี่ชกกันคู่ขี้เหลือเกินครับ แทงเข่าปล้ำเข่าดูซอยเข่าของขุนพลน้อยครับซอยไปเรื่อยเลยครับ ตีหน้าขาตีหน้าท้องตีหมดทุกอย่างครับแม่แต่ดูครับ ณรงค์น้อยก็ไม่ได้กลัวนะครับดูครับซอยไปด้วยเหมือนกัน การแยกออกมา ขุนพลน้อยโดนแข้งคืนแข้ง มวยสมัยก่อนนี่มวย เกรด เอ นี่ ยืนใกล้ๆนะครับปัดนวมกันเลยครับเรียกว่าหายใจรดหน้ากันจริงๆครับ มวยใหม่ๆนี่แหมห่างกันสองวาสามวาครับ แต่มวยเก๋าก็โอ้โหแข้งซ้ายเต็มๆครับ แฟนชอบเลยครับปรบมือชอบใจกันใหญ่ดูครับแข้งซ้ายซ้ายกับขวาที่เท่ากันเลยนะครับ กองเชียร์ก็แหมลุกขึ้นเชียร์เลยครับคู่ขี้เลยครับถ้าหากว่าเชียร์ขนาดนี้ครับนี่ครับดูข้างล่างเวทีครับมวยต้องคู่ขี้แน่นอนครับหน้าตาตาตื่นอย่างนี้ ดูครับ เซียนอยู่ข้างล่างเยอะเมื่อสมัยก่อนนี่เซียนข้างเวทีนี่ห้ามเลยนะครับไม่ได้ ดูอยู่ลักษณะนี้มวยคู่ขี้แน่ครับดูข้างเวทีนี่บ่งบอกเลยครับมาแล้วครับวางแข้งซ้าย แม่ยกห้านี่ถ้าทางขุนพลน้อยจะได้นะครับ มวยสงสัยว่าจะชิงดำสมัยก่อนนี่ไม่มีการบันทึกราคาไว้ครับ ก็เลยไม่ทราบว่าหมดยกสี่นั้นราคาต่อรองเป็นอย่างไรแต่ว่าดูจากคนเชียร์ครับดูเซียนมวยข้างล่างนั้น น่าจะคู่ขี้ครับ ณรงค์น้อยวางแข้งเบาเอาละครับวางแข้ง เดิน ขุนพลน้อยนี่นิ่งจริงๆครับยกบัง โอ้โหดูครับท่าทางยกนี้ชกละเอียดดีเหลือเกินดูครับถอยพิงเชือกตั้งกำแพงหน้าแนบ ดูท่าทางจะคะแนนนำ มวยไทยนี่ดูอากัปกิริยาของยกที่ห้าก็ทราบครับว่าใครทำคะแนนนำใครคะแนนเป็นรอง ณรงค์น้อยปล้ำแทงดึงเข้าเชือกแล้วแทงครับเดวิดกุย ลูกพี่ของขุนพลน้อยครับ สมศิษย์เราเจริญพรชื่อเล่นว่ากุยแต่ว่าเอิญไปดังในยุคเดียวกับเดวิดเจียงเข้าดาราหนังฮ่องกงครับแล้วแต่งตัวเหมือนเดวิดเจียงจริงๆก็เลยได้ฉายาของ สื่อมวลชนและคนในวงการมวยตั้งฉายาให้ คุณกุยว่าเดวิดกุย เรียกว่า เลียนแบบเดวิดเจียงเลยครับ ยุคนั้นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบปีที่แล้วนี่เดวิดเจียงตี้หลุงเนี่ยดังมาก คุณเดวิดกุยนี่กางเกงของแกนี่เดินอย่าไปใกล้ครับจีบนี่ถ้าจะบาดเนื้อคนเดินเฉียดเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับดูยกที่ห้าแล้วนี่ขุนพลน้อยน่าจะชนะนะครับเดวิดกุยขึ้นไปบนเวทีด้วย สวมเสื้อมองตะกูแขนยาวดูครับ ชนะคะแนนครับศิษย์รักของเดวิดกุย กางเกงของเดวิดกุยนี่ขานี่บานสิบหกนิ้วนะครับ รองเท้าก็ส้นตึก ยกบังคืนแข้ง เตะแรงเหลือเกิน